ตอนนี้ประกอบนะครับใกล้เสร็จ MG 5 ครับ กำลังประกอบนะครับด้านในเปลี่ยนตู้ให้เรียบร้อยครับ ตู้เรียบร้อยนะครับกำลังประกอบ ถอดตู้ออกมานะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ รอยน้ำยานะครับน้ำยารั่วนะครับตู้รั่ว เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับรอประกอบ ชิ้นส่วนเยอะนะครับ ต้องพิถีพิถันต้องระวังนะครับเดี๋ยว เสียหายไม่ได้ ต้องใช้ความชำนาญจากช่างโดยตรงนะครับ สายไฟก็ลืมต่อไม่ได้นะครับเส้นเดียวงานเข้านะครับต้อง ละเอียด เอาแวะมาครับเดี๋ยวเปลี่ยนตู้แอร์กิตนทรัพย์จัดให้นะครับ ใช้เวลาประมาณ1 วัน นะครับ โอเค นะครับสวัสดีครับ